นะคะ ยอดเลยค่ะ มีสารพัดของรับประทานนะคะ แหนมปลา จ้อปูนะคะ ปลาแห้งก็มีนะคะปะดำโดยเฉพาะเลยนะคะ ปูดำหอยแมงภู่อ่า ราคาย่อมเยามากนะคะ ค่ะ กุ้งโอคัสช่วงนี้ถูกมากเพราะเป็นเอ่ออยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะกระเบนอะไรนะคะ กระเบนนกอ๋อเขาจะมีลายเป็นจุดๆเห็นไหมคะเอ่อรสชาติเป็นไงอร่อยเหมือนกระเบนธรรมดาไหมคะเหมือนกันนะคะ คุณนะคะอ๋ออันนี้เขาใช้อะไรนะคะ ใช้
ขวาดตรงกลาง
เอ่อใช้ฝาดนะคะ
อินไฟอินซี
ฝาดอินทรีย์นะคะ ฝาดอินทรีย์หมายถึงว่าเปลือกอินทรีย์แล้วเอาเอา
ใช่ใช่ใช่เอามาตำตำแล้วมากัน
เอามาตำนะคะสำหรับใช้
เฮ้ยของเราไม่ต้องใส่น้ำนะเว้ยไป
ดองแมงกะพรุนนะคะให้ให้เป็นสีแดงนะคะ
ของเราของเขาจะใส่เขาไป
แล้วก็หน้าหน้าซื้อ
เที่ยงจ้า
เพลียงเอาไปทำอะไรอร่อยคะเนี่ย
โอ้ยตำพริกเกลืออร่อย
ค่ะตำน้ำพริกเกลือ
จ้า แล้วก็จิ้มจ้า
ค่ะ
อร่อยมากเลยจ้า
แล้วก็จิ้มตำน้ำพริกเกลือจิ้มนะคะแล้วก็น้ำจิ้มมันทำด้วยอะไรบ้างคะ
จ้า ตำพริกเกลือก็มีตำเกลือ แล้วก็มีมะนาวใส่
อ๋อ เป็นน้ำพริกเกลือธรรมดา
จ้า จ้า
บ้านเราจะทานกับอาหารทะเลใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจ้า
อ๋อ ใช้จิ้มกับเพลียงอร่อยมาก
จ้าอร่อยมาก
ขึ้นอยู่ในต้นกงกลางใช่ไหมคะ
จ้า มันกินไม้กลางเลยจ้า
อ๋อ กินตรงกลางต้นเลย
กลางจ้าจ้า
หมายถึงว่าต้นต้องตายแล้วหรือยังไม่ตายคะ
จ้าตายแล้วจ้า
อ๋อ ต้นกงกลางที่ตายแล้วนะคะ เพลียงก็จะไปเจาะ
ไม่ใส่เลย
เจาะอยู่ในไม้
ใส่กันนะ
ใช่ไหมคะ โอเค แกงนะคะ พร้อมเครื่องแกงปลา โอ้ น่าทานมาก ใจนะคะเอให้ให้กำลังใจคุณแม่สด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 
แกงไม่ชามดีนะ
กอมะระกอ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ลิ้นฟ้า ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลิ้นฟ้านะคะ ทานเป็นผักได้ ต้นอะไรคะเนี่ย
สามสิบมะเขือค่ะมะเขือ
ต้นอะไรคะพี่ มะเขือเหรอคะ
จ้ะมะเขือกรอบ
มะเขืออะไรคะเนี่ย
มะเขือกรอบค่ะ
มะเขือกรอบ
มาเราเขายิ่งเรื่องเลือกก็ยิ่งยิ่งเลือกมาก
อาหารทะเลสดมากกั้งสดสดโอ้กั้งสดมากเลย กิโลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยอย่างนั้นอ่ะ อันนี้เขาไม่
อ๋อ มีกิโลละร้อยตัวเล็กนะคะ
อันนี้ อันนี้แยกออกไป
มีจักสดนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ถูกมาก กุ้งก็ถูก ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะจีนปลาหมึกไข่
ห้าสิบบาทแถวล่างให้ผมเลย
นะคะกำละห้าบาทเอง เตาล่าง เตารั้งเออต้องทำยังไงคะเวลาจะทาน
ลวกน้ำ
ลวกน้ำก่อน
ลวกน้ำเอาน้ำเอาน้ำออกไปแล้วก็ถึงก็มาแกง
รออ๋อลวกน้ำแล้วก็เอาน้ำออก แล้วก็ค่อยนำมาแกงนะคะ
อร่อยจ้ะ
นี่ผักกูดเขายอดอ่อนมากเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห ยอดอ่อนมากเลยไอ้คะเนี่ย
ผักกาดหินค่ะ
ฮะ
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
ค่ะ
หิน
ผักกาดใช่ผักกาดหินเขาเรียกผักกาดหินผักกาดเขียวน้อย
ภาษาอีสาน
หรือเขาเรียกวาซาบิอีสานค่ะ
อ๋อ หรือวาซาบิอีสาน
ค่ะ
และอันนี้ปลูกที่บ้านเราปะคะ
ค่ะ
ปลูกบ้านเราด้วย
ค่ะ
เอ่อแหล่งปลูกอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่วังตะเคียนค่ะ
วังตะเคียน สุดยอดเลยมาขายถึงในเมืองนะคะ
คะน้าเห็ดหอมมาเหลือกำเดียว
น้าเห็ดหอมนะคะ อืม ต่างจากคะน้าธรรมดาไงคะ
มันกรอบค่ะ กรอบหวาน
มันกรอบ มันกรอบหวาน
หวานกรอบค่ะ หวานแล้วกรอบ
เออแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ ก็เอาไปผัดน้ำมันหอยเอาไปทำอะไรที่แบบคะน้าทั่วๆไปอะค่ะ แต่
อืม หอยเหมือนคะน้าทั่วไปนะคะถ้าทานเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยไปจิ้มน้ำพริกปลาป่นหรือไม่ก็จิ้มลาบ
ลาบ
ทาน
หรือไม่ก็
น้ำตก
สดสด
ค่ะหรือไม่ก็ส้มตำ
ใช่ครับ กินสดครับ
โอ
มันเป็น้วาซาบิอีสาน
โอเคเลย
อร่อยนะครับใช่ครับ
เขาไม่
สีแดงนี่ต่างกันยังไงอะคะ
ก็มันแค่ต่างแค่สีค่ะ แต่มันเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ ผักกูดนะคะ สีต่างกันแต่เหมือนกันกองค่ะ
ค่ะ
ลองกองหวานๆค่ะกิโลละยี่สิบเองนะคะ
ชิมได้ค่ะ